สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอ้อยก็พาทุกคนนะคะชมบรรยากาศรับลมเย็นๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ใบไม้ร่วงนะคะ ตรงนี้นะคะก็เขาใช้เป็นที่ออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายนะคะ จะมีสนามเด็กเล่นนะคะแล้วก็จะมีที่สำหรับปิกนิกนะคะ
Si, c'est parti, il est bien.
ฮะ C'est parti.
Ouais, il est pauvre, il est bébé, ça.
Ouais, c'est parti. Je crois le vert, c'est pas propre. Tu peux sauter, hein? มีป้ายบอกนะคะว่าเดินผ่านป้ายอะไรต้องทำท่าแบบไหนนะคะ ก็จะมีหลายป้ายเลยนะคะ ป้ายนี้นะคะก็จะต้องแกว่งแขนนะคะ ข้างๆสวนนี้นะคะก็จะติดกับถนนเลยนะคะ ก็จะมีบ้านคนอยู่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีบ้านคนประปรายนะคะ No, c'est pas comme ça.
Oui, comme ça, bien sûr.
No.
C'est quoi? Flot, là.
Hein?
Je dis sauter de flot en flot, là.
อ๋อ อันนี้เขาให้
Ça, tu peux faire ça?
กระโดดนะคะ กระโดดไปกับตุ่ม วิกลมซาวิ โอ้ <laughs> Je sais pas le faire.
Il en manque un là. Oui, parce que là, il n'y en a pas là. Normalement, il y en a un là.
Hein?
Là, il n'y en a pas.
Ah oui, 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 oui. Ah, encore là-bas? Tu veux faire là-bas?
On prend ça.
Oui.
Comme ça.
Allez. Oui. วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะ เหมาะกับการเดินมากๆเลยนะคะ ก็เลยเลือกที่จะมาเดินที่สวนออกกำลังกายนะคะ สวนนี้ก็มาบ่อยนะคะ 3-4 ครั้งได้นะคะ No, pas comme ça. ไม้แบบนี้นะคะ เขาก็จะให้เราลอดนะคะ ลอดข้างล่าง ลอดข้างล่างไม้ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่มีความแตกต่างกันนะคะ แต่ละต้นเขาก็จะมีป้ายเขียนชื่อเขียนสรรพคุณไว้นะคะ ว่าชื่ออะไรสายพันธุ์อะไรนะคะ เนี่ยนะคะเขาก็จะมีป้ายบอกชื่อไว้นะคะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นพรุนนะคะ สังเกตดูลูกพรุนเต็มเลย ก็จะมีแต่นกนะคะที่กิน C'est quoi ça?
C'est des trucs.
อ๋อ C'est des prunes rouges. นี่ก็เป็นต้นพรุนเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นต้นพรุนสีแดงนะคะ ลูกมันเป็นสีแดงเนาะ ดู ร่วงลงมาเต็มเลยนะคะ เสียดายถ้าเป็นบ้านเรานี่คือ ไม่ปล่อยให้มันร่วงโรยนะคะ <laughs> เราก็จะกินเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นนะคะ ต้นนี้ก็ ลูกเต็มเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นแอปเปิลนะคะ
Mais là, elles sont pas traitées, tu vois, donc c'est pas joli.
Oui.
C'est bio, c'est pas donc c'est pas joli, mais c'est bio.
C'est bio เขาคือเขาก็จะ
C'est moins joli.
peut-être mais
Mais c'est bio, il n'y a pas de produit là, c'est naturel.
ไม่ม
Donc c'est moins joli,
ีสารไม่มีสารกัน แมลง ไม่มีอะไร
mais c'est meilleur pour la santé.
นะคะมันก็จะไม่สวยแต่ว่า คือมันเต็มต้นแต่ว่าคงไม่มีใครเขามาเก็บกินนะคะ คง
C'est pas joli, mais c'est meilleur pour la santé.
เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ ดูทุกคน เนี่ยค่ะ ทุกกิ่งก้านสาขาคือมีแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลหมดเลยนะคะ ไปดูใกล้ๆ ค่ะ ตรงนู้นนะคะ ติดกับพื้นนู่นนะคะ ก็แอปเปิลเหมือนกันนะคะ <gasps> โอ้ลาลา ตรงนี้นะคะเขาเลี้ยงผึ้งนะคะ เขาก็ ไม่ให้เข้าไปนะคะ
Tu peux aller là-bas, hein, si tu veux. Je suis devant, mais après tu passes par l'intérieur.
บินเป็นฝูงเป็นฝูงเลยนะคะ หยุดนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นพักร้อนของคนฝรั่งเศสนะคะ เขาก็จะพาลูกพาหลานมาชมมาศึกษาธรรมชาตินะคะ ออกมาเล่นมาปั่นจักรยานนะคะ ว่าหน้านี้ก็ต้องเริ่มเก็บเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ เพราะว่าถ้าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะออกมาเดิน แบบนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันหนาวจริงๆ ที่นี่เขามีกิจกรรมสันทนาการให้กับเด็กๆหรือว่า วัยรุ่นตอนต้นด้วยนะคะ ก็จะมีเกมค้นหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะซ่อนสิ่งต่างๆไว้ตามต้นไม้ตามพุ่มต่างๆนะคะ ให้ค้นหาให้เล่นนะคะ จัวเซควะ กูกู
Ouais.
งู
Ils sont là.
วัวนะคะ ตัวใหญ่มากๆนะคะ วัวดีเนื้อดี เนื้อวัวอร่อยนะคะ ต้องเป็นเนื้อวัวเขตนี้นะคะ เขตนี้เขาจะเลี้ยงวัวเยอะมากๆนะคะ มอง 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 มองกันใหญ่ ทำไมถ่ายรูปฉัน ยืนนิ่งเลย มีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะ เขาก็จะพาลูกๆหลานๆนะคะ ออกมาเล่นนะคะ เพราะว่าบางบ้านบางครอบครัวนะคะ เขาก็จะอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดนะคะ เขาไม่ได้มีพื้นที่ที่จะวางเครื่องเล่นในบ้านนะคะ เขาก็พากันออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ก็ดีนะคะ เด็กๆได้รับแสงแดดแล้วก็ได้ เล่นนะคะ ตอนนี้นะคะที่ฝรั่งเศสนะคะ สนามเด็กเล่นเขาก็ เปิดให้เล่นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในภายใต้มาตรการป้องกันไวรัสโควิดอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าอยากมาเล่นเครื่องเล่นแบบนี้นะคะ ก็ต้องป้องกันตัวเองอ่ะจ๊ะ Arrête chérie.
Pourquoi arrête?
Arrête.
Pourquoi?
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ลมเย็นสบายร่มรื่นนะคะ ก็จะมีครอบครัวเขามานอนเล่นนะคะ มาปิกนิกกันใต้ร่มไม้นะคะ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึง มองไปไกลๆนู่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเห็นเมืองที่เราอยู่นะคะ ก็จะเห็นโบสถ์ไหมคะ ตรงนี้นะคะ เล็กๆตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอที่อ้อยทำนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ หรือกดติดตามนะคะ กดไลค์กดมาเป็นกำลังใจหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ